ความสบายเมื่อสวมใส่เครื่องมือจัดฟันใสเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ขั้นตอนการทำงานเริ่มจากทันตแพทย์สแกนฟันสามมิติเพื่อจำลองรูปแบบฟัน วางแผนการเคลื่อนฟัน และส่งแผนการรักษามาให้ ClearCorrect เราผลิตชุดเครื่องมือจัดฟันใส และส่งมายังทันตแพทย์ โดยให้แน่ใจว่าเครื่องมือจะแนบกับฟัน เมื่อสวมใส่ได้อย่างดี คุณจะต้องสวมเครื่องมือจัดฟันใสตลอดกลางวันและกลางคืน จะถอดต่อเมื่อรับประทานอาหาร ดื่มเครื่องดื่มและแปรงฟัน สิ่งสำคัญคือต้องใส่เครื่องมืออย่างน้อยวันละ ยี่สิบสอง ชั่วโมง มิฉะนั้นจะมีผลกระทบต่อการเคลื่อนฟัน เมื่อขั้นตอนการเคลื่อนฟันถูกกระทบ การเริ่มต้นใหม่จะต้องรอเวลาที่จะเริ่ม และทำให้การรักษาใช้เวลานานกว่าที่คาดไว้ ทุกครั้งที่เปลี่ยนอุปกรณ์จัดฟันใสชุดใหม่ แรงกดเบาๆ จะมีผลกับฟันบางซี่ และทำให้ฟันเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่ต้องการอย่างนุ่มนวล จากความใสของเครื่องมือ คนรอบข้างจะไม่ทราบว่าคุณจัดฟัน พร้อมแล้วสำหรับรอยยิ้มที่สวยสดใส ด้วย ClearCorrect Clear Simple and Friendly